อ่าสวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม มีสินค้าแวนการ์ดอะไรออกบ้าง อันดับแรกเลยนี่ครับ V นี่เป็นภาค V นะครับ V T D นะครับ V T D ศูนย์ห้า เป็นแคนไลแฟง
ออราเคิลทิ้งแทง
นี่นะครับ
ทิ้งแทงนะครับ แล้วก็ไปตีคีป
เป็น Oracle ห้าสิบ ใบ นี่คือ ที ดี เนี่ยถ้าสัญลักษณ์ ที ดี จะเป็นพร้อมเล่นนะครับ ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลย แต่ว่ามันก็ไม่เก่งเราต้องซื้อคู่นะครับ แล้ว Oracle ถ้าเกิดใครซื้อ V B T ศูนย์หนึ่ง มาผสมนะ
มาเสริม
เก่งโคตรๆอีกอันนะครับ V T D ศูนย์หก นี่ปั๊บแคลายแฟง
นารุคามิ
เป็นพร้อมเล่นนะครับ อย่างที่บอก นี่ครับ นารุคามินะครับ ห้าสิบ ใบ เดี๋ยวพี่จะรีวิวว่าในในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างแต่มาดูสินค้าอะไรออกบ้าง อ่ะ นี่กล่องมิสกิคู่หูซึบาสะนะครับ คนละเรื่องละ
เกิดไม่ทันนะ
นี่
มิสกิโทคุระ
นี่ครับ กล่องด้านข้างเอ้ยปริศนาถ่ายมาไม่ใช่
ตัวข้างหน้า
ไอ้แฟรงค์บอกว่าตัวนี้น่าจะอยู่ข้างในอะ
ไม่ตัวละครมันอยู่ข้างหน้าไงอยู่นี่เลยอยู่ข้างตัวข้างๆเออ
เอออยู่ข้างหลังเฉยเลยว่ะอ่าเป็นเป็นมิสกินะครับ
อืม
กล่องละเก้าสิบห้าบาทใส่ได้เด็กหนึ่งพอดีสวยงาม เที่ยวนี้ไม่มีของแถมนะ
เฮ้ยแต่ผมลองใส่แล้วไอ้นั่นอะ
ก็ก็ก็ไม่มี
กล่องอะพอเราใส่สลิปเบอร์สามแบบคุมสลิปนะโอ้โหยังใส่พอดีเลยอะ
อืม เหรออ่ะ
เออเหมาะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็นี่เลยเพย์แมทเฮ้ยคนละข้างด้วยแฟรงค์ถือหน่อย
อ่ามิสกี้
มาทางนี้ถือเองดีกว่าแฟรงค์ไม่เห็นกล้องนี่สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋ออ่า
โอ้โห สวยงาม เที่ยวนี้มันทำสีสวยว่ะ สีเขียวสวยเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวดีกว่า เดี๋ยวคลิปแรกเรารีวิว ศูนย์ห้า ก่อน
อืม
V T D ศูนย์ห้า
อืมออราเคิลทิ้งแท้ง
อ่ะ เดี๋ยวเราจะแวบไปดูเลย อ่ะ ที ดี ก็มีเกรดสามมาหนึ่งใบ
หกใบ
สองใบ แล้วก็อีกสี่ใบเป็นหก
อืม
เกรดสองมีเจ็ดใบ บวกด้วยสี่เป็นสิบเอ็ด
อืม
เกรดหนึ่งก็มีสิบเอ็ดใบ เอ้ย ใช่ป่าวะ สี่ สี่ สี่
สิบหกใบ
สี่ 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 สิบหก นะครับแล้วก็มีตัวเริ่มมี
อืม
trigger trigger มีอะไรแฟง
คีแปดนะครับ
คี
อืมคี
อาคี
คี
คีเอ้ย นี่นกตัวเก่านี่หว่านะ
นกตัวเก่าเป็นอาร์ตใหม่
เฮ้ย แต่ตัวนี้มันผอมมาตัวเก่ามันอ้วนนะ
มันไปอดรถน้ำหนักมา
ทุย
<laughs> โด
อ่าแล้วก็มีดอสี่ใบ
คิวสี่ใบ
ฮิลแล้วมันมี พี จี มีไหม
นี่ไง
อ๋อ ดอ พีจีไปอยู่ชุด
พีจี ชุดบีที
ชุด บี ที แล้วถ้าใครมีก็มาผสมกันได้
โถถ้าซื้อทีดีได้ได้ดอพีจีก็สบายแล้วงั้นนะ
มีมีมีใครแจกดอ พี จี เลยป่าวว่าทีดีโคนันไง สุ่ม
อืมอุลตร้าแมนนะแจกอุลตร้าแมนนะให้
<laughs> อ่าเดี๋ยว คือถ้าอ่านทุกใบมันมันไม่เก่งอะพวกนี้จริงๆบอกตรงๆเลยว่า
อืม ต้องเป็น
เอาไปผสมกับ บี ที จะเก่งมาก เหนียวอึดทนนาน บุกดีสายโอ้ลุกลับแข็งแกร่ง
อืมทั้งวันทั้งคืน
เฮ้ย
<laughs>
ทะลึ่งแล้วไอ้แฟงได้การ์ดใช่ไหม
เล่นการเล่นการ
อ่าโอเค
จนมืดค่ำเลยตาค่ำเลย
สุดท้ายพี่ก็เอียงไว้สามตัวก็คือพี่จะอ่านให้ฟังสามตัวอ๋อมันจะมี
กิ แล้วก็สุ่มหลังกอง
มันจะมีกิฟต์ให้สามใบนะครับอ่าสี่ใบนะครับ กิฟต์ กิฟต์ของ clan นั้นๆนี่
โปรเทคโปรเทค
แล้วก็มีตัวของมัน unit
อืม
unit ที่ชื่อแล้วแฟง
โพซาโกโนเมกัส
อืมกูกะแกล้งมันเสือกจำได้อีก
ตัว
อ่าแล้วก็มีสุ่มหลังกล่อง
เพอร์ซาโกโนเมกัส
อันนี้ตัวนี้สุ่มได้
แทงเมกัสใช่ป่ะ เล็กเล็กแทงเกิลเมกัสโอ้โห
มีเกิลมีเกิล เดี๋ยวพี่ให้ดูฟอยล์นะว่าเป็นไงสุ่มหลังกล่อง ตัวนี้มีอยู่ในอยู่ใน
อ้าวสี่ใบแล้วเนี่ยไม่ต้อง
เอาตัวนี้ให้สามใบเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่นึกว่าสี่อ๋อให้สามใบ บวกอีกใบหนึ่งก็พอดีเลยนี่
<laughs> เออเออ
สี่ใบเลย
ลองดูไหมลองดูไหม
นี่ฟอยล์นะครับ ฟอยล์จะเป็นฟอยล์แบบเรียบๆ ขยับเป็นลุ้งตามสไตล์หลังกล่องของแวนการ์ดเหมือนเดิม โอเค มา เนี่ยเขาให้อยากได้พวกนี้ฟอยล์ว่ะ ว่าไหม พี่อยากได้
ไม่
ฮะ
<laughs> ไม่เทิร์น <laughs> อ๋ออยากให้เขาแจกเหรอ
อืมอยากให้อยากให้แบบหลังกล่องทำทำฟอยล์จังเลยอะ
ทำแจกหน่อยเลยนะฮะ อืม
คิดจะคิดคงจะได้ยิน
อืม
<laughs> อ่ะ เอียงไว้สามตัวคือนี่ ตัวนี้เกรดสามอันนี้เรารีวิวไปเมื่อวานนะ
เนี่ย อืม อืม
เอา
แล้วก็ไอ้นี่เหมือนเดิมเดจาวู
ให้มาสองใบอ่ะลองอ่านดิแฟรงค์มาเผื่อใครยังไม่ได้ดู
เฮกซาโกโนเมกัส skill นะครับเมื่อลง van นะครับ counter blast หนึ่งดูการ์ดสองใบบนสุดของกองนะครับแล้วก็ นำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้ใต้ไอ้ไว้บนสุดของกองการ์ดแล้วจั่วหนึ่ง
ก็คือ
เอาเปิดสองยิบหนึ่งแหละแล้วก็อีก
เปิดสองใบ
อ่ายิบหนึ่ง
แล้วก็เรียงลงไปแล้วเราก็จั่วใบหนึ่งเหมือนกับหยิบอะแหละ
อืม อืม
ไว้บนกองใบเราจั่วใบ
อีก skill นะครับอยู่ van rear นะครับเมื่อคุณได้เช็คได้ trigger unit ตัวมันบวกห้าพัน
ถ้าได้ trigger
อ่า
ตัวนี้ตัวเองนะครับจะบวกห้าพัน
ตัวเองบวกห้าพันอืม
แล้วถ้าเกิดสองใบอ่ะ
ก็บวกหมื่น
อ่า แถมนอกจากโหสองใบนี้ trigger สองใบก็บวกสามหมื่นเลยนะพอ trigger สองใบบวกสองหมื่นเนี่ย
อืม อืม
อ่าต่อไป นี่จริงๆจะให้ดูสามตัวจริงเหรอเนี่ย
มันไม่มีอะไรให้พูดจริงๆ
เหรอมันเป็นตัวธรรมดาใช่ไหม
พีจีแม้เมื่อเมื่อทิ้งมือหนึ่งเนี่ยสามารถป้องกันได้ power เกินล้านเนี่ยสามารถป้องกันได้
โอ้ไม่ต้องฮะ <laughs> โอ้นี่มันเป็นพีจี
เออตีสิบสิบล้าน
ตีมา ตีมาห้าพันล้อห้าพันล้าน
เออ
เราก็ protect ป้องกันได้ด้วยการทิ้งการ์ดไปพอเถอะเดี๋ยวกูโดนด่า
แต่เขาบอกห้ามพีจีห้าม ห้ามพีจี
อ่าไปแล้วนี่เกรดสองตัวสำคัญเลยให้มาสองใบสามใบเอง
ต้องใช้ครับตอนนี้
เลยต้องซื้อสองกล่องเลย
แล้วมันเปิดได้เนี่ย
อ่าแล้ว ใครสมนี้ได้ก็เฮงเลยนะครับ
เออ skill เมื่อลงสนามนะครับ
อ่าต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟง
อ่ะ
เราก็ต้องใช้นี่สี่ใบป่ะ
อืม
นะก็ต้องซื้อสองกล่องอยู่ดีเสร็จเสร็จกู <laughs> ไม่ใช่
อืมอืม หมายถึงหมายถึงถ้าจะเล่นในนี่นะ <laughs> เมื่อลงสนามนะสามารถ
เอามา
counter blast soul blast นะครับเพื่อดูสองแล้วก็เรียงแล้วก็จั่วหนึ่ง skill เหมือน van อีก skill
อีกแล้ว
อีก skill อยู่ช่อง rear guard เหมือนกันได้ที่ไม่ใช่ได้
ไอ้
trigger บวกห้าพัน skill เหมือน van เลย
หารสอง
เออว่าเก่งเก่งเก่ง
ได้ห้าพัน เดี๋ยวมันเก่งว่ะ
เกรดสองที่ทำให้จั่วการ์ดท่านเก่ง แล้วก็นี่
มามาเกตหนึ่งอันนี้ให้สี่ใบเลยมาดูสิ
อืม อืมเจ้าสาวนะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแฟง
เจ้าสาวผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซูมก่อน อืมเดี๋ยวดิ
skill อ่ะ
กำลังซูมอยู่ไอ้แฟง
สูงตุ้มนะ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะไอ้แฟง เลวมากกูส่องหน้าเว้ย
หน้าใหญ่
มามามา
ใหญ่ skill เมื่อลง van หรือลง rear ดูสองแล้วก็เรียงแค่เรียงเฉย แค่นั้นแหละ
เรียงแบบว่าจะเอาอันใบที่หนึ่งเป็นใบที่สองใบที่สองเป็นใบที่หนึ่งอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
สมมติสมมติเราเริ่มก่อน สมมติเราเริ่มก่อนเนี้ยเฮ้ยใบนี้เอาใบที่สองเป็นดอเราเรียงดอไว้บนแล้วก็เอาเอา normal ไว้ไว้ล่าง
โอ้ได้เรียงโหแม่งเก่งว่ะ
เก่ง
โอ้เก่งเว้ยเฮ้ยแต่
พีจีนะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าพี่มองมองนม
อืม
เออมองนมกันเอาเอาดูหน้าให้มันวาดสวยเหมือนกันเว้ย
พี่มองนม เออใหญ่มากเลย
เออเอ้ยเออ ให้แค่นี้จริงเหรอ
พี่ก็มันทีดี ถ้าจะซื้อ
อ่ะ
ถ้าซื้อบีทีจะเก่งมากๆเลย
อ่ะเราก็พูดไปตามความจริงไม่ได้บอกว่าอุ้ยเก่งทั้ง deck กูจบจบเฮ้ยคือถ้าเกิดยังไม่มี deck เลยก็ซื้อไปสอง deck คุ้ม
อืม
เล่นไปเลย
อืมสองกล่อง
แต่ถ้าเกิดอยากเก่งขึ้นเราก็ต้องไปหา
วี บี ทีศูนย์หนึ่ง
วีบีทีศูนย์หนึ่ง ขีดอะไรว่าขีดสอง
ขีดสอง
หรือว่าในเว็บพี่ก็ยังมีอยู่นะครับแยกแคนอยู่นะครับ
บอกเลยว่าไร้กระเทียมทานมากเก่งยังเก่งอยู่
ทั้ง Shopee ทั้ง Lazada พี่มีนะครับ ชุดนี้พี่ก็มีนะครับนี่เลย จบไปแล้วกันอย่างรวดเร็ว ที ดี v-td ศูนย์ห้า เดี๋ยวคลิปต่อไปไปเจอ v-td ศูนย์หก
อืม
ไปบ๊ายบาย